อ้าวไม่มีใครไปเลย อ่ะ ตอนวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาร่วมงานกับทางแบรนด์ Components ครับ เป็นแบรนด์ดีไซเนอร์ไทยเสื้อผ้าสไตล์
อ่า
street แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพที่ดี เรา ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราไม่ได้มาออกอีเวนต์อย่างเงี้ยบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่เราก็เป็นทางช็อปอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นไงคะวันนี้พอเห็นเสื้อผ้าตัวไหนที่แบบว่าโดนตกเราบ้าง
โอ้ยโดนตกมาตั้งแต่รอบที่แล้วด้วยรอบที่แล้วผมมาช่วยเขาไลฟ์ขายอย่างเงี้ยฮะก็
อ่า
รอบที่แล้วมีสินค้าที่ลดเยอะแยะมากมายแล้วก็มีหลายรุ่นหลายคอลเลกชันมากๆครับมีทั้งเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนแล้วก็มีคอร์เซ็ตหลายๆตัวที่ผมก็แอบ F กลับไป
อ่าแอบจับจองแล้วเรียบร้อย
<laughs> แอบจับจองแล้วราคาไม่แพงเธออย่างเสื้อตัวเนี้ย
อ่า
รอบที่แล้วเซลล์หรือตัวละแบบ120อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถูกถูกมากถูกมากถูกมากครับ
อ่าเรียกว่าราคาเนี่ยจับต้องได้ทุกตัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับจับต้องได้แล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีคอลเลกชันใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอย่าง Teletubbies ที่เพิ่งออกมาอย่างเงี้ยฮะน่ารักมากๆแล้วกระแสตอบรับดีมากๆด้วยครับ
อ่า ส่วนตัวตอนนี้ก็คือเป็นสายแฟร์ด้วย
ครับ สายแฟร์
เออ
ด้วยนิดหน่อยแต่ก็ด้วยด้วยครับด้วยครับ
อ่า อ่าโอ
ครับ
ให้เราฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับก็ฝากงานในวันนี้นะครับ Component นะครับก็เขามีช็อปอยู่ที่นี่แล้วได้ยินข่าวว่าเดือนหน้าเขาก็จะมีช็อปที่ข้างบนด้วยนะครับกับ Absolute สยามนะครับก็ฝาก Component แล้วก็ Absolute สยามด้วยนะครับมีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์ให้เลือกมากครับคุณภาพ cutting ดีมากๆแล้วก็ดีไซน์ดีมากๆใครที่ชอบสาย street หรือไม่ชอบสาย street ลองเปิดใจมาลอง ดูดีไซเนอร์ไทยก็เป็นงานที่ดีมีคุณภาพที่ดีใส่แล้วนี่เป็นไงฮะสไตล์
เอ๊หล่อ
ผมใส่ถึง2 layer ตอนแรกมี3 layer มีตัวไหนด้วย นี่แล้วเขาจะมี accessory มีของเล่นแต่กล้องไม่เห็นเนี่ยกระโดดให้กล้องดู <laughs> นี่ฮะ มีอะไรให้เล่นมากมายครับ มีถุงเท้า มี accessory มีเครื่องประดับเยอะมากมายเหมือนกันครับ กระเป๋าหมวกก็น่ารักเหมือนกันครับ
ใครอยากมาตามได้เลย
มาตามได้เลยครับ เข้าไปในแอปพลิเคชันของสยามวันก็ได้ครับ ก็จะมีตัว COMPONENT อยู่ในนั้นนะครับ
โอเค
ครับ
ถามเรื่องงานของเราด้วยค่ะนิดนึงอัปเดตงานก่อน
ครับ ก็อัปเดตผลงานนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่องขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะครับ ก็ใกล้จะได้ชมกันน่าจะเป็นต้นปีหน้าครับ ก็อยู่ในระหว่างช่วงถ่ายทำตอนนี้ก็ถ่ายทำกันอย่างแบบขมักเขม้นฮะทีมงานทุกคนและนักแสดงทุกคนตั้งใจเป็นอย่างมากครับ แล้วก็ฝากโซเชียล <laughs> ฝากโซเชียลมีเดียของต๊อดด้วยนะครับต๊อด ปนพงศ์นะครับ ทุกช่องทางนะครับ ก็จะพยายามลงคอนเทนต์ให้ทุกคนเห็นไม่ขาด ไปจากโลกออนไลน์แน่นอนครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ตอนต้องนี้นะ
ครับ